พื้นที่ปลอดภัย คุณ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  เรียกหนึ่งหกหกเก้าและนำเครื่อง AED มาด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
AED มาแล้วค่ะ หนึ่ง สองสามสี่
เปิดเครื่อง
ห้า
โหมดผู้ใหญ่
ยกมือขึ้นค่ะ
ติดแผ่นอิเล็กโทรด ถอดเสื้อผ้าของผู้ป่วยออก ติดแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามคำแนะนำด้านบน
สี่ ห้าและหก เจ็ดและ เก้าและสิบ สอง สาม หก เจ็ด
ถอดเสื้อผ้าของผู้ป่วยออก
แปด เก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้า
ติดแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามคำแนะนำด้านบน
สามหก เจ็ด สามแปด
วิเคราะห์ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย แนะนำให้ทำการช็อก
ฉันถอยคุณถอยทุกคนถอย
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย กดปุ่ม ช็อก สัมผัสผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัย เริ่มต้นทำการ ซี พี อาร์
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้า
ทำการกดหัวใจสามสิบครั้ง เปิดเครื่อง โหมดผู้ใหญ่ โหมดเด็ก ติดแผ่นอิเล็กโทรด
中文
按图示贴上电极，解开病人。
English
Remove all clothing from patient's chest. Unpack a
Dutch
Herz-Lungen-Wiederbelebung.
Français.